กลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะกับช่วงคิดไกลนะคะที่บอกว่าปีนี้เนี่ย ผลผลิตมันออกมาต่ำกว่าที่เคยเป็นนะคะสาเหตุสำคัญเป็นเพราะอะไรคะ
ที่สำคัญก็เพราะว่าต้นปีนี้นะเราเจอช่วงที่อากาศผิดปกติ นะคือปกติเนี่ยถึงแม้เข้าช่วงหน้าแล้งนะเราก็จะมีฝนตก ประมาณเดือนละครั้งนะครั้งละประมาณ 2-3 วันซึ่งมันสำปะหลังเนี่ยชอบมากแล้วก็อากาศนี่อำนวยมาตลอดนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่า ต้นปีนี้เนี่ย ฝนหยุดตก บางที่เนี่ยเป็นเวลาถึง 3-4 เดือน นะก็ทำให้ต้นมันสำปะหลังบางส่วนเนี่ย เสียหายเพราะทนแล้งไม่ได้
อืม ค่ะ
ขนาดยางพาราในหลายที่ก็ยังยืนต้นตายเลยนะครับ อันนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาตัวหนึ่งซึ่งทำให้ผลผลิตต่ำอีกตัวหนึ่งก็เนื่องจากอากาศแล้งต้นมันอ่อนแอเนี่ย
ค่ะ
เพลี้ยก็ระบาดแล้วก็ทำให้ต้นมันเนี่ยเสียหายมาก
อืม
ผลผลิตต่อไร่ก็ตกต่ำลงไป
ค่ะสาเหตุสำคัญมาจากธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปปกติเขาปลูกกันนี่ปลูกปล่อยตามธรรมชาติอากาศปกติไม่ได้ควบคุมอะไรใช่ไหม
ครับ ในอดีตเราเป็นอย่างนั้นเพราะอย่างที่ผมเรียนเนี่ยคือ ถึงแม้หน้าแล้งบ้านเราก็จะมีฝนตก
ค่ะ
นะทุกประมาณ1 เดือนก็จะตกครั้งหนึ่งนะซึ่งมันสำปะหลังก็ได้น้ำแค่นั้นก็พอนะแล้ว
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะทนกับศัตรูพืชทนกับอะไรทุกอย่างได้และผลผลิตก็ดี แต่ว่า2 ปีนี้ก็จะมีปัญหานะครับแต่ว่าเกษตรกร
ค่ะ
ที่ปลูกมันบางรายก็ เจอปัญหาอย่างนี้ก็แก้ปัญหาโดยการเอาน้ำเข้าไปในไร่ ซึ่งก็เป็น เทคโนโลยีซึ่ง ต่อไปเราคิดว่าอาจจะมีการใช้กว้างขวางขึ้นนะครับเพราะว่าในขณะที่เพื่อนบ้านเขาเนี่ยเจอแล้งเจอเพลี้ย ผลผลิตต่อไร่ลดลงไปมากเนี่ยก็มีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งซึ่งเอาน้ำเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบน้ำหยดเข้าไปใช้ในไร่
แต่จริงๆก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนถูกไหมคะมันก็แค่สายยางแล้วก็ปล่อยให้มันหยด
ไม่ซับซ้อนนะครับ ใช่ถูกต้องคือมันต้องมีน้ำนะครับต้นทุนในการดึงน้ำเข้าไป
อ๋อ
นะเรื่อง ถ้าเกษตรกรจะลงทุนเนี่ยเรามีแหล่งน้ำ เรื่องสินเชื่อไม่ใช่ปัญหาเพราะเราได้ไปหารือกับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
ธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ก็ยินดีที่จะให้สินเชื่อในส่วนนี้ นะเพราะก็เป็นตัวที่เราต้องเชื่อมยังไงให้
อืม
เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับได้รับทราบเทคโนโลยีแล้วก็ ได้ใช้โอกาสนี้ลงทุน
ต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อหักลบกลบหนี้กับสิ่งที่เราจะเสียไปเนี่ยมันคุ้มค่าอยู่ละ
คุ้มอยู่แล้วครับว่าราคาจริงๆ ต้นทุนในการผลิตหัวมันเนี่ยกิโลหนึ่ง คงอยู่ในเกณฑ์ประมาณบาทเศษ
ค่ะ
นะปัจจุบันเนี่ยราคาหัวมันที่โคราชเนี่ยซื้อกันกิโลละ3.40 บาท 3.50 บาท
ก็ยังกำไรอยู่
ก็มีกำไรอยู่มากนะครับเพราะก็ ลงทุนไปเนี่ยยังไงก็คงคุ้ม
ค่ะ
แล้วก็ หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยไม่ใช้โครงการแทรกแซงโดยการจำนำ หัวมันสำปะหลังสดเนี่ย เราก็ไป ให้ข้อมูลกับเกษตรกรว่าจริงๆเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะกำหนดราคาเอง
อืม
ไม่จำเป็นต้องพึ่งรัฐบาลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันสำปะหลังเป็นพืชที่ไม่มีฤดูการเก็บเกี่ยว
ค่ะ
นะถ้าเกิดท่านปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเนี่ยถึงเวลาที่มันต้องเก็บเกี่ยวถ้าไม่เก็บเกี่ยวมันก็จะเสียหายหมด
อืมใช่ค่ะ
นะแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วถ้าไม่มีที่เก็บ นะไม่มีเงินเก็บก็จะมีปัญหาแต่มันสำปะหลังเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า ราคาดี
ค่ะ
แล้วเกษตรกรพอใจ8เดือนขุดขึ้นมาคุณภาพหัวมันก็ใช้ได้เพียงแต่ผลผลิตต่อไร่จะต่ำหน่อย นะเก็บไว้10เดือน12เดือนซึ่งเป็นช่วงที่ทั่วไปเขาขุดกันซึ่งคุณภาพหัวมันดีที่สุดนะผลผลิตก็ปัจจุบันก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ นะแต่ว่าถ้าราคาไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องขุด นะเก็บไว้ในดินเนี่ย น้ำหนักหัวมันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่มีต้นทุนเกษตรกรเท่าไหร่นะครับ
อืม
ถ้าเก็บไป มีหลายที่นะที่เขาปลูกมันไป16-18 เดือนเนี่ย ผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าตัว นะเวลาที่ขุดขึ้นมานะคุณภาพหัวมันเชื้อแป้งอาจจะ ตกลงไปนิดหน่อยแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรก็ได้ประโยชน์มากขึ้นเพราะจริงๆเกษตรกรสามารถคุมราคาเลย
อืม
นะถ้าราคาไม่พอใจถ้าไม่ขุด
อืม
โรงงานก็ต้องขึ้นราคาซื้อเอง
อืม
นะเพราะก็
ค่ะ
ถ้าลงทุนไปก็ไม่ต้องห่วงเรื่องขาดทุน
นะคะเอาละค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของมันสำปะหลังแต่ความรู้ดีๆยังไม่หมดแค่นี้ค่ะกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้มากที่สุด
ในหลวงท่านยังทำจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ทางด้านงานสังคมสงเคราะห์ก็คือด้านบริการหรือว่า ดูแลหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับเด็กมีปัญหาเนี่ยนะสังคมเนี่ยเขาจะแก้ได้ดีแล้วก็แนะนำบางทีเขาก็มาปรึกษาเราก็อธิบายว่าคนเราเนี่ยนะเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่ดีๆเราทำได้เราอยากทำอะไรที่ดีๆเราทำได้หมดเลยเพื่อตัวเราเพื่อสังคมหรือเพื่อประเทศชาติหรือเพื่อในหลวงในหลวงนี่จะทำงานต้องทุกอย่างเลยหนูดูไหมก็เราดูข่าวไปเนี่ยเราก็จะยกตัวอย่างให้เขาดูข่าวในทีวีอย่างเงี้ย ในหลวงท่านเหนื่อยลำบากเพื่อประชาชนนะท่านก็ไม่เคยบ่นทำทุกอย่างเราเป็นแค่ประชาชนตัวเล็กๆเราก็เอาสิ่งดีๆมาปรับใช้กับตัวเราอะค่ะ
กลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอย่างที่ทราบว่าปีนี้เนี่ยเราปลูกได้น้อยกว่าที่เคยเป็นนะคะดังนั้นราคาย่อมแพงขึ้นถูกไหมที่บอกว่าเกษตรกรช่วงนี้เนี่ยขายได้ประมาณกิโลละ3บาท40สตางค์แต่ช่วงที่ราคาแพงๆนี่มันถึงเท่าไหร่ฮะ
ปีนี้ช่วงที่ขาดแคลนหนักที่สุดนะคือประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ราคาบางที่เนี่ยเกินกว่า4 บาทต่อกิโลกรัม
ดังนั้นราคาที่สูงแบบนี้เนี่ยแนวโน้มในอนาคต เมื่อ ความต้องการของคนมามากขึ้นเพราะว่าดูจากประเภทของอุตสาหกรรมที่มันสำปะหลังสามารถทำได้อาหารสัตว์อาหารคนอุตสาหกรรมน้ำมันยิ่งอนาคตความต้องการพลังงานทดแทนย่อมมีมากขึ้นเพราะราคาน้ำมันเชื้อเพลิงมันแพงขึ้น ราคาในอนาคตก็น่าจะสูงขึ้นด้วยหรือเปล่า
ต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันสำปะหลังเนี่ยจริงๆมันไปทดแทนกับข้าวโพดกับข้าวสาลี ในตลาดโลกทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยเรามองเนี่ยแล้วก็ ตัวกำหนดราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ข้าวโพดข้าวสาลี
อ๋อเขาต้องดูตัวนี้ด้วยเหรอ
เป็นหลัก ครับอันนี้ปีนี้เนี่ย ผลผลิตของโลกนะข้าวโพดกับข้าวสาลีเนี่ย ลดต่ำแล้วก็สต็อกมีต่ำเพราะราคาข้าวโพดข้าวสาลีเนี่ยดีราคาสูง
อืม
มันสำปะหลังเนี่ยทั้งปีก็ปีหน้าทั้งปีนะก็เชื่อว่าราคาเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่ เกษตรกรพอใจนะค่อนข้างแน่นอนนะครับ ความต้องการเนี่ยแน่นอนนะทุกอุตสาหกรรมนี่ เนื่องจากที่ผมเรียนคือเขาก็ใช้ทดแทนกันระหว่าง ข้าวโพดข้าวสาลีกับมันสำปะหลังอยู่แล้วเพราะ ถ้าราคาข้าวโพดข้าวสาลีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันสำปะหลังขึ้นเขาก็ปรับราคาขายสูงขึ้นได้
อืม
นะบรรทุกอุตสาหกรรมเนี่ยเรื่องราคาสูงขึ้นเนี่ย ไม่เป็นปัญหามากนัก จะมียกเว้นอยู่
อืม
สองอุตสาหกรรมที่ อาจจะต้องดูแลหน่อยนะครับก็จะมีเรื่องผงชูรส
ค่ะ
ซึ่งบังเอิญผงชูรสเนี่ยเป็นสินค้าที่ กรมการค้าภายในได้ควบคุมราคาอยู่
อืม
นะคราวนี้ถ้าไม่ปรับราคาให้ขณะที่วัตถุดิบเนี่ยมันขึ้นไปมากเนี่ย นะอุตสาหกรรมก็อาจจะขาดทุน
อืม
อันนี้ก็ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เอทานอล
ค่ะ
นะเอทานอลนี่ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเอาราคาหัวมัน3 บาท 4-50 ตังค์เนี่ยนะครับมาผลิตเอทานอลเนี่ย ต้นทุนของโรงงานเอทานอลเนี่ยลิตรหนึ่งจะอยู่ประมาณสัก 27-28 บาท นะแต่ว่าขณะนี้บริษัทน้ำมันเนี่ยเนื่องจาก ยังมีสต็อกสำรองอยู่มาก
ค่ะ
นะเขาก็รับซื้อเพียงราคาประมาณ 21-22 บาทต่อลิตร นะเพราะโรงงานถ้าเกิดจะ ซื้อวัตถุดิบราคาแพงนี้ไปผลิตและขายในราคา
อืม
21-22 บาทเนี่ยก็จะขาดทุนนะครับเพราะก็เป็น2อุตสาหกรรมที่อาจจะต้องดูแลนะ
อืม
แต่จริงเอทานอลที่เป็น อุตสาหกรรมที่ในแง่มูลค่าเพิ่มจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวที่ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องของนโยบายความมั่นคงของพลังงาน
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลก็คงต้องมาดูแลว่าทำยังไงให้ โรงงานเอทานอลเนี่ยนะครับสามารถที่จะผลิตได้ นะแล้วก็บริษัทน้ำมันเนี่ยรับซื้อในราคาที่เขาไปขายแล้วมีกำไร
แต่ประมาณความต้องการในปีหน้า
ก็ในปี54ก็ความต้องการนี่สูงแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเกษตรกรผู้ปลูกมันเนี่ยมั่นใจได้ว่ายังไงราคาก็คง ไม่ผม ไม่อยากให้ตัวเลขแต่ถ้าจะถามจริงๆก็ ไม่น่าจะมีโอกาสต่ำกว่า 2.50 บาท ต่อกิโลกรัม
อืม
แต่เชื่อว่าเกษตรกรส่วนใหญ่คงแขายได้เกิน3 บาท
อืมค่ะแต่ว่าในเรื่องของผลผลิตนี่ต้องคุยกันอีกทีนึงว่าจะเจอสภาพธรรมชาติอะไรมากน้อยแค่ไหนถูกไหมคะ
คือเรื่องของศัตรูพืชคือเพลี้ยเป็นหลัก
ค่ะ
ตัวเพลี้ยนี่ ขณะนี้เรามีคำตอบแล้วก็คือว่า มันมีปีที่แล้วเนี่ยมันมีการระบาดของเพลี้ยสีชมพูซึ่ง
ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ย แมลงที่จะมากินมันเนี่ยมันโตไม่ทันมันโตเร็วเกินไปขณะนี้เรามีแตนเบียน นะพันหนึ่งซึ่งคุมตัวเพลี้ยสีชมพูโดยเฉพาะ นะครับแล้วก็ กระทรวงเกษตร ก็มี แผนที่จะ ขยายพันธุ์แล้วก็ แจกจ่ายให้เกษตรกรไปปล่อย ในไร่มันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า กระทรวงเกษตรจัดสรรงบประมาณได้ทันนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาแต่ถึงแม้กระทรวงเกษตรจะไม่ทันเหมือนปีที่แล้วเนี่ยขณะที่เอกชนเนี่ยเดินหน้าไปก่อนแหละนะครับ
ค่ะ
เรามีมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย นะซึ่งมีศูนย์ ปลูกมันอยู่ที่โคราชเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีการขยายแตนเบียนซึ่งจะ แจกจ่ายให้กับเกษตรกร
แตนเบียนนี่คือเป็นแมลงแต่มากินเพลี้ย
มันเป็นแมลงตัวเล็กชนิดหนึ่งซึ่งไปกินเพลี้ยนะมันจะไปไข่ในเพลี้ยแล้วทำให้เพลี้ยเนี่ย ค่อยๆตายลงไป แล้วมันจะแพร่พันธุ์ตามจำนวนไข่ของเพลี้ยเนี่ยนะออกไปแล้วก็จะคุมเพลี้ยเอง
อ๋อ เรา อ๋อมันจะคลุมไว้แต่มันจะไม่ทำอะไรกับผลผลิตเราใช่ไหมแตนเบียน
ไม่แหละครับไม่มันก็จะคุมการเติบโตของเพลี้ยเพราะฉะนั้นก็เพลี้ยก็จะไม่ไปทำอันตรายต้นมันมากจนเกินไปเพราะมันก็จะเติบโตปกติ
เราก็ไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรในการดูแลเพลี้ยมากนัก
ก็ทีแรกสุดเนี่ยคน ไม่รู้จะทำไงก็ใช้สารเคมีซึ่งมันจะสร้างปัญหาเยอะ
ค่ะ
นะพอสารเคมีไปเนี่ยมันฆ่า เพลี้ยได้มันก็ไปฆ่าตัวแมลงที่เป็นคุณกับ ต
อืม้อืม
นมันมันก็สร้างปัญหากับ ในแง่ของศัตรูพืชตัวอื่น
ค่ะ
ได้เรียนไปว่านอกจาก กระทรวงเกษตรซึ่งเรากำลังรอว่าให้รีบทำแผนแล้วก็ของงบประมาณมาทำนะครับ
ค่ะ
มูลนิธิสถาบันซึ่งเป็น หน่วยงานเอกชนตอนนี้ก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งซึ่งก็ทำอยู่นะก็คงจะช่วย
ค่ะ
ในแถบโคราชและใกล้เคียงได้ขณะนี้บริษัทเอกชน โดยเฉพาะพวกโรงงานแป้งมันเนี่ย
ค่ะ
หลายคนเนี่ยได้ พัฒนาวิธีที่จะ ขยายพันธุ์แตนเบียนในโรงงานเขาเอง นะ
อืม
ก็ คนที่ทำได้ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็เป็นบริษัท National Star ที่กาฬสินธุ์เนี่ยทุกวันนี้ก็สามารถที่จะแจกจ่ายแตนเบียนให้เกษตรกรที่มีปัญหาเพลี้ยในไร่เนี่ย ได้วันละไม่ต่ำกว่า 2,000 ตัว
โอ
แล้วก็บอกว่าภายใน
้
อีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะเพิ่ม จำนวนแตนเบียนที่จะแจกได้วันละประมาณ 4,000 ตัว
เชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมเข้าใจมากขึ้นแล้วนะเกี่ยวกับธุรกิจมันสำปะหลังแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะกลับมาคุยกันต่อนะเพราะว่ายังมีอีกหลากหลายประเด็นต้องคุยกันปีหน้าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไรส่งผลกระทบต่อมันสำปะหลังหรือไม่ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินบาทที่ว่าแข็งค่ากระทบต่อธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเสรีมากค่ะขอบคุณค่ะ และเช่นเคยนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะแนะนำติชมรายการรวมถึงอยากจะให้เราไปถามกูรูท่านใดบอกเราได้นะคะด้วยการอีเมลมาหาเราที่ tcckids@hotmail.com ค่ะเราก็จะมีนิตยสารดีๆนะคะอย่างไทยคอมเมิร์ซค่ะที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับธุรกิจไว้ในเล่มนี้นะคะจัดส่งไปให้ที่บ้านของคุณผู้ชมนะคะรวมถึงถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของหอการค้าไทยทำได้นะคะด้วยการเข้าไปที่เว็บไซต์ www.thaichamber.org ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและก็คุณเสรีนะคะต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ